บอกเลยว่ากูแอบ
นี่อเล็กอเล็กอเล็ก ริวจินโนเคียวคุเล่
โอ้ my god
อยู่ในเกมที่สองครับเกมที่สองเป็น detective ครับผม
อย่างนั้นเลยนะ
โชคดีมาก
ผมก็ innocent ตลอดชีวิตนี่แหละ
นี่ได้ตลอด
มันต้องมันต้องมีมันต้องมีคนหนึ่งไว้ที่แบบพูดช้าสุดและเงียบสุดคนนั้นน่ะเป็น
ได้เลย เอ
เออ
ไม่รู้มันไม่รู้ไม่บอกไม่บอก
อ
แล้วแล้วที่ที่เซฟอัดเนี่ย
อุ้ย
โอ้
ไง
โอ้ ขนาดนี้
อะไรอ่ะ
อะไรวะเออนั่นแหละ
บิน
เฮ้ยนั่นน่ะสตีฟสตีฟ
สตีฟเป็นแคสแคสพีเอล
สตีฟไอสตีฟ
What the
โอ
เซฟ้ฟี่
ทำไมกูตายเลยจัง
จบไว
โอ้แค
ย่อ
เกิน
สแคสมาก
ย่อย่อ
โคตรปัด
เลยเซฟ
ลิฟแม่งเดินมาหยิบโง่ๆเลยกูไม่เห็นได้ไง เออ
เออ
เห็นแค่เอ้ยโอ้โห
ครับเกมที่แล้วครับผมก็จบไปนะครับผมเพราะเซฟฟี่มันเด็กอะครับ
อู้
เออกู
คือมันเด็กอะ
เฮียขึ้นบ้านแล้วกูจะโดนยิง
ขอโทษกูขอโทษ เนี่ยตะกี้น่าชัดเจนเลยรู้เลยว่าใครเป็นอะ
ใช่เนี่ย
ก็คลิกขวาไปวิ่งไปได้นะอุ้ยแหละ
ไอไอไม้อะไอไม้อะตะกี้นี้ไอไม้แม่งถือดาบ
อ่าจัดให้เนี่ยจัดให้เต็มที่เลยตอนนี้ เอ้ยบินไปสิ
สายเถื่อน
ผมผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
เออพูด
ใช่
ไม่เป็นไร
ซะขนาดนี้ไม่รู้หรอก
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
เหมือนแบบเหมือนเหมือนผมค้ายาแล้วผมยื่นยื่นยาบ้าให้ตำรวจแล้วบอกผมไม่ได้ขายอ่ะ
<laughs> โอ้
แบบนั้นอ่ะ
ไม้
เนี่ยไอ้ไม้เนี่ย
ไม้โอ
อืม้ เดี๋ยว
สวยไหม
ไม่คิดว่ามันจะไม่คิดว่ามันจะรู้ไง
จะ follow
เอ๊ะ
ใครเนี่ย
ทำไมมีคนหนึ่งเขาเงียบๆอ่ะ
หืม
อะไรไม่เป็นเชื่อดิ
ไม่เป็นนี่ innocent
เออไม่เป็นหรอกเราเราเชื่อใจเขา
เสียงดัง
ไม่ใช่ผมนะผมตายแล้วใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ใครเป็นมาเด็ก
เออว่ะ
เสื้อน้ำเงินอะ
เซฟิลอสไม่ใช่
มีความตา
เรียบร้อยเลยอเล็กอเล็กต้องวิ่งขึ้นมาเว้ยวิ่งขึ้นมาเสร็จเก็บทองขึ้น roller coaster หนีเลย
ตาดีมากๆยังไงมันจะฆ่าไหมเรียบร้อย
ตาตาหรือ เรียบร้อยมันอยู่ตรงกลางอเล็กอยู่ตรงกลาง
เรียบร้ อย
เอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย
เก็บทองขึ้น roller coaster roller coaster
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
คือจริงๆก็มีทองอยู่ก้อนหนึ่งอยู่แล้วนะ
ไปเลย go go Power Ranger เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งไล่จับแล้วครับมันง้างธนูแล้วง้างธนูง้างธนูยิงขึ้นไปวาวแหว
เนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ จูจูครับหนึ่ง
ชึบบ๊ายบาย
มาแมนไปแล้วครับเอาไปดักหน้า
ไปดักไปดัก
ไปดักว่ะเฮ้ยไปดักว่ะ
ดูครับว่า roller coaster roller coaster กันละ
เฮ้ย
โอ้ยโดนดักแล้วนะ
โรลเลอร์โคสเตอร์กับตี
พูดไม่เคยจะ
กับตีอะไรจะเร็วกันยังไง ยังไง
เอาแล้วครับ รถไฟครับ มาจากแรงเท้าเอาแรงเท้าถึงก่อนมาเฮ้ย
เย้
เวรละ
เอาเอามันเอามันไปผิดอัน
อย่ากดอย่ากดอย่ากดอีกรอบ
มันไปผิดอัน
เอ้า
เอ้ามันไปผิดทาง
มันเหวอ มันเหวอ
อเล็กอย่าวิ่งลงอเล็กอย่าวิ่งลงอย่าอย่า
อ่ะขึ้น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 
มันเหวอเหมือนมันเหวอ
มีทองไหมฮะนั้น
เวรละ
ถ้ามีก็โกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์นั่น
สามสิบวิ สามสิบวิ
ทองมาแล้วทองมาแล้วเล็ก
แต่ทองหล่น
ไหนวะไหนวะ
นั่นนั่นนั่นข้างๆตรงรางรถไฟ
รถตรงรางรถไฟแล้วตรงไอ้นี่อ่ะตรงเก้าอี้อ่ะ
ไหน
ตรงกดอะตรงกดอะตรงที่กดนี่
แล้วข้างผมกดเฮ้ย
ต้อง
อ๋อเห็นละ
กดเลยมันมาแล้วกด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 
เออ โกโก้เรนเจอร์ไอ้
<laughs> โอ้ my god
เฮ้ยมันมันปาดาบเฮ้ยปาดาบ
ไม่โดนแล้ว
แมวเรียบร้อย
ระยะนี้
จี จี นะไมเฟ
แห้ง
นี่เขาหัวร้อน
จุกคิงจุกคิง
โอ้โรโลคอปเตอร์แม่งไวว่ะ
ไม่ไม่ได้ไวหรอกมันนะไปผิดทาง
จีจี
ตอนแรกนึกว่าจะโดนดักแล้วตายแล้วจริงๆเออเออไง
ไปผิดทางไง
เฮ้ย
เหวอไง
คนเราต้องไปนี่สี่คนสี่นอเราต้องไปจุกแล้ว
ชายชะกัน
ไปสี่ชายกัน
ไปดิ
เดี๋ยวนำเองมา
เอาเลยเต็มที่
โอเค
เชื่อป่ะว่าถ้าเจอถ้าถ้า
ฟาร์มทองฟาร์มทอง
ถ้าเจอธนูก็เจอ murder
เออแล้วก็มีคนสักคนตาย แล้วก็ต้องมีสักคน
ไป
ฟาร์มทองก่อนฟาร์มทอง
เก็บได้
ดูความกล้าหาญไปเซฟฟี่
เฮ้ย กลัว
โอ้นี่ไงมันยืนแคมป์อยู่เลยไปแล้ว
เฮ้ย potion เอ้ยผมผมผมติดสถานะ invi ว่ะ
ไปเอาเลยเล็กไปเอาจะเอา
แล้วก็ตาย มันมันเอ้ยสงสัยมันเก็บธนูอ่ะเออผมเก็บธนูมันเลยรู้อ่ะ
วินวินไปล่อดิวินไปล่อไปล่อวินไปล่อ
เอ้ยมันอยู่ในห้อง potion มันอยู่ในห้อง
เราอยู่กันเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูเดี๋ยวล่อให้ดูเดี๋ยวล่อ
potion เฮ้ยอย่าเข้าจะเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเจ๊งแล้วโอ้
เดี๋ยว ไปแล้วเอือ
my god
โอ้เซฟ
ตาย
อะไรของนายน่ะ
โอ้บิน
<laughs>
เดี๋ยวโชว์สเต็ปในตำนาน
สายแอบแล้วดูหน้ามันดิ
สาย
ดูต้องดู
สาย
หน้าแบบเงอะ
ศพดิโอ้โห
เฮ้ยไอ้นี่ปะเนี่ย
ตูดเลยอะ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อ้าวชิปชิปหายละ
กินยาจุกกินยาจุก
เฮ้ย
อย่าเอาเอามาตา
มาแล้ว
เอาเอาวิธีแทนเอาสิเอา
เอามาตาเหรอไอ้เหี้ย โคตรตรงจังหวะ
มีรีซีแทนยานเนี่ย
เย็นเท่
เอาเอาสิกูยาอมตะเอาสิ
เอาอะ
กี่วิกี่วิกี่วิ
หลบดาบแล้วอะ
resistance กี่วิ
ยี่สิบ อ้าวไม่ได้ละ
อ่ะ หมดละหมดละ
อุตส่าห์เนียน
โอ้ยข้างบนทองแม่งเยอะมาก
บินบางทีก็แบ่งมันก็ได้
<laughs>
จะไปสร้างบ้านไง
เฮ้ยจะเอาไปทำเป็นบล็อกเลยอะ
เจ้าของเหมืองทองเหรอฮะ
เออเจ้าของเหมืองทอง
เจ้าของ
ขุดทองโกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์
ทองเก็บที่ไหนวะ
บอกเลยว่ากูแอบ
นี่อเล็กอเล็กอเล็ก ริวจินโนเคียวคุเล่
โอ้ my god
แล้ว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
โอ้โหเอาอ่ะแสดงว่า
เซนเซอร์กูนะเหรอ
murder ต้องอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ไอวิน
ริวจินโนเคียว
โอเค understood understood
ไอวิน
ไอ้เหี้ย มันจะขี้โกงกันไปแล้ว
ก็แบบอยู่ๆก็เดินมาจ้องหน้าแล้วก็เออ
วินนะ
<laughs> รีบ
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่อะไรหรอกคือ